เมือ่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็าจากนี้ไปให้ทุกคนตั้งใจนั่งรับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะไอ้นังกสมาธิ เดี่ยวขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้้างมือข้างขวาจะดัดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าทักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆคล่อนลูกพอสบายสบายหลับตาพอสบายสบายอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะ ปลืป้ยตานิดนิดไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะพอสบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกผ่อนคลายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีปรับท่านั่งให้ถูกส่วนแล้วก็ทำใจของนะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ใครกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเรียนเรื่องครอบครัว เรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งแล้วก็ทำใจของเรานะให้ใสๆให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้ใจของเราบริสุทธิ์ผ่องใส ใจใสๆใ,ใจเย็นๆนะจ๊ะใน,นจากวันนี้เป็น,นว,ปวันประกอบพิธีไหว้ครูวิชาธรรมก,กายคือไหว้ครูและต้นวิชาคือประเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปรปาบมารที่ท่านได้ สละชีวิตเอชีวิตเป็นเดิมพันโดยตั้งสัตยาธิษฐานว่าถ้าไม่ได้บรรลุธรรมที่พระสัมมาสมัมพุทธาบรรลุก็ะจะไม่ลุกจากที่จะยอมตายทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องตั้งใจปฏิบัติบูชาแด่พระเด็คุณหลวงปูง่ของเรากรอนที่เราจะประกอบปิธีไหว้ครูวิชาธรรมกายเพราะฉะนั้นให้ลูาทุกคนครวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุมที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับทิ่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือให้ลูกทุกคนนึกน้อมภาพพระเด็กุณหลวงปู่ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะจะเป็นภาพที่เราคุ้นเคยก็ได้้หวือเด็กุลหลวงปู่ที่เป็นองค์ทองคำ ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเรานี้นะจ๊ะให้นึกน้อมท่านด้วยจิตที่ด้วยความเคารพเลื่อมใสเธอทูลบูชาในองค์ท่านประคองให้ท่านมาสิงสถิตอยู่ท,ที่กลางท้องของเราโดยให้ท่านนั่งสมาธิอันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ให้นึกถึงท่านอย่างเบาเบาสบายให้นึกอย่างเบาเบาสบายๆทำใจใสๆใ,ใจเย็นๆนะจ๊ะค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุๆน่มๆยทติโซนกลางกายตอนิีเจ็ ่มีพระเดชพระคุณหลวงปู่อยู่ในกลางกายของเราค่อยค่อนึกอย่างสบายสบายแล้วคันนารรลลึกนึกถึงวันที่ท่านได้บรรลุธรรมกายที่โบสถ์วัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดทบุรีในกลางบรรษาที่สิบสองของท่าน ท,ท่านเอาชีวิตเป็นเติมมันหยุดนิ่งอย่างเดียวเมื่อท่านตั้งสติญาติฐาน่าทำไปไดบรลุธรรมด้พระสมมาสมิจ้าบรลุก็จะไปลุกจากที่นะท่านก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็น,นิ่งอย่างเดียวนิ่งอย่างสบาย ตั้งแต่ตอนหัวค่ำเลื่อยไปถึงตอนดึกใจท่านปล่อยวางในทุกสิ่งทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งและกก็นิ่งอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไรที่นอกเหนือ,อยอ่างนี้คือไม่ได้คิดอะไรเลย ปล่อยใจให้โล่งว่างผ่นคลายไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเลยเมื่อใจของท่านไม่ผูกพันต่อคนสัตว์สิ่งของใจของท่านก็นิ่งไปเรื่อยๆค่อยๆโล่งว่าง ธาตุแห่งความบริสุทธิ์ก็ปรุงใจของท่านให้ค่อยๆหยุดนิ่งๆนุ่มๆอย่างสบายๆโดยไม่ติดข้องกับสิ่งใดเลยใจมีแต่ใสๆเยือกเย็นพอถูกส่วน ใจของท่านก็ตกโูนก็ไปสู่ภายในเหมือนหล่นจากที่สูงทางการน,นิ่งไปอย่างเดียวพอตกสูนหนึงที่สุดก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆแล้วก็เกิดขึ้น ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นดวงที่ใสบริสุทธิ์เราด็ดเพชรโลกที่เจรัยแล้วไม่มีตำหนิเลยกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นมันแสงจัน์ทในคืนวันเพ็ญปรากฏเกิดขึ้นมาพร้อมกับความสุขและความบริสุทธิ์ความสุขที่ไม่มีประมงก็บังเกิดขึนกับท่านความบริสุทธิ์ของใจที่กิ่งเกลียง ไม่ยึดติดอะไรเลยโล่งวางใสๆความสุขความบรุทสิ์นี้นะครมาพร้อมกับดวงธรรมใสๆอยู่ในกลางกายค่อนคืนนั่นก็ได้บรรลุธรรมตรงนี้แลถ้าก็ลำพึงว่า มันยากอย่างนี้เองนะต้องเห็นจำพิดรู้เนี่ยรวมหยุดเป็นจุดเดียวกันเน,ะน่งอย่างเดียวจึงจะบังเกิดขึ้นและท่านก็รักษาดวงธรรมนั้นต่อไปอีกนิ่งกับไปเลยเลยนิ่งในกลางดวงธรรมใส จนกระทั่งผ่านดวงกัธรรมในดวงธรรมกายในกายเห็นกายในกายท,าท,าท่านซ้อนกันอยู่กระทั่งไปถึงกายธรรมเห็นกายธรรมบังเกิดขึ้นเป็นองค์พระแก้วใสใสเกตเดดบาโบสถ์ในอริยบทสมาธิ งามไม่มีทิฏฐิเลยแล้วจ้ก็รู้แจ้งจากการเห็นแจ้งนั้นว่านี่คือธรรมกายธรรมกายนี่แหละที่พระส,มสมัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บรรลุแล้วท่านก็นิ่งอย่างเดียวไปเรื่อยๆหยุดนิ่งอย่างเดียวในกลางกายทมนั้นไปเรื่อยๆ กายท้าก็ยิ่งใสยิ่งสะอาดยิ่งบริสุทธิ์มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจอยู่ตอลอดเวลากายทําทก็ยิ่งชัดใสแจ่มกระจา่างกลางกายกระทั่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับท่านคือท่านเป็นธรรมกายแล้ว กายธรรมก็เป็นท่านเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นองค์พระแก้วใสๆเกตดอกบัวตูมแล้วกอบไปได้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการในอริยบทสมาธิอยวบนแผ่นชาญใสๆ ใจทัานก็นใสหนิ่งอย่างเดียวจนถึงเช้ามีความสุขมากเลยวันนั้นคือวันขึ้นสิบห้าคำเดือนสิบกลางบรรษาที่สิบสองท่านอายุของท่านกับประมาณสามสิบสามปีเพราะฉะนั้น วันนี้มาบรรจบอีกวันหนึ่งเราได้ทราบซึ่งในพระคุณท่านอย่างยิ่งเราจะได้ปฏิบัติบูชาก่อนที่เราจะประกอบพิธีบหวยครูวิชาธรรมกายเพราะฉะนั้นจะบูชาทำท่านหรือที่เรียกว่าปฏิบัติบูชาเนี่ยก็ต้องทำตามท่าน ท่านทำอย่างไรเราก็ต้องทำอย่างนั้นท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งและการนิ่งอย่างเดียวเราก็ต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งและการนิ่งอย่างเดียวคือใจจะต้องไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใๆดๆทั้งสิ้นในสรรพสัตว์และส,สรรพสิ่งทั้งหลายให้ใจเก่งกลีง๊ง ใสใสใจเย็นๆและก็นิ่งอย่างเดียวนิ่งๆนุ่นมๆที่กลางกายนิ่งอย่างเดียวอย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติบูชาคือท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นทำไปเรื่อยๆ เมื่อท่านบรรลุธรรมกายเราก็จะต้องบรรลุธรรมกายให้ได้สักวันหนึ่งวันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจที่จะมาบูชาท่านเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเวลาที่เหลือให้ลูกทุกคนประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆที่เสื่องกลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าว เราจะประคองใจให้หยุดนิ่งในวิริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้นะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ